ข้าวเหนียวมะม่วงร้านดังเขาใหญ่ที่บอกเลยว่าฉ่ำมาก มะม่วงชิ้นโตหวานฉ่ำเขาปลูกเองที่สวนหลังบ้านข้าวเหนียวนุ่มๆละลายในปากอร่อยมาก
กับ
มีหน้าคนเยอะมากเลยค่ะทุกคนที่นี่คือบ้านหมากม่วงอำเภอปากช่องเขาใหญ่ เขาปลูกมะม่วงขายมา สามสิบหก ปีแล้วค่ะ มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงเยอะมาก
มี
แถมยังได้ชมวิวฟินๆจากสวนมะม่วงหลังบ้านกว้างใหญ่มีภูเขาโอบล้อมฟินมากเลยค่ะ จากเกษตรกรธรรมดาที่ถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลางใช้วิชาทรัพยากรการเกษตรมาพัฒนาสวนของตัวเองฝ่าฟันอุปสรรค
ใช้
สามสิบ กว่าปีกว่าจะมาเป็นร้านชื่อดังขนาดนี้ชื่นชมมากเลยค่ะทั้งมะม่วงสดข้าวเหนียวมะม่วงไอติมมะม่วงน้ำมะม่วงมะม่วงอบกรอบมะม่วงอบแห้งมะม่วงกวน
แรกๆก็หวานฉ่ำกินกันสามคน
พอเขาอิ่มแล้วก็ลุกไปเลย
ตามเมียไปเลยจ้า
คือเราก็เป็นคนไม่กินหวานอยู่แล้วไง
ผลมงผลไม้อะไรไม่ค่อยชอบกินหรอก
เป็นคนกินน้อยกินแต่พองาม อันนี้ก็ไม่รู้ว่างามหรือยัง
น้ำกระทงน้ำกะทินี่ตัวอ้วนเลย
แต่กินหมดจบ ทางเชื่อมระหว่างร้านมะม่วงกับร้านคาเฟ่สวยมากมะม่วงที่เขาเด็ดมาให้เรารับประทานก็จะมาจากสวนนี้เลยหลายคนก็เหมายกต้นกันไปเลยนะจ๊ะ
มะ หลาย
ชื่อเสียงเลื่องลือมาก ถ้ามาหน้าหนาวคือน่าจะ
มาก
feel good มากอะทุกคน ส่วนคาเฟ่ก็คืออบอุ่นหัวใจเวอร์ กาแฟขนมเค้กพร้อมเขาใหญ่อย่าลืมแวะไปกันนะคะ
ไป
บ้านข้าวแฝกับบ้านหมากม่วง อิ่มพุงอิ่มใจบรรยากาศดีเวอร์จอดรถแบบจุกๆ
ที่
ขับตาม Google Map มาเลยค่ะ
จะพาทุกคนออกจากดงเองครับ ปี๊บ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 ว่าทำไมเขาถึงมองกูไม่ตกทำยังไงก็ไม่รู้
ถ่ายรูปให้ด้วย